ก็นี่เป็นเช้า วันเสาร์ นะครับ ก็จะมาเปิดพัสดุสาย DC นะ เพราะว่า อะไรไม่เกี่ยวสาย DC เข้ามาแต่ตอนนี้มาเวลกำลังมาแรงคือ Deadpool 3 นะครับ Deadpool Wolverine นะซึ่งพี่จะไปดูวันเนี้ย แต่ว่ามาเปิด DC กันก่อน นะครับ DC ล้วนๆเลยนะสองกล่องนี้จาก Star Fan Toy และอีกเจ้าหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดูเจ้านี้กันก่อนคืออะไร ซื้อกันเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นงาน DC จาก McFarlane นะครับ โอเค ขอมากรีดใกล้ๆนะ ก็งานมันเพิ่งออกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะงานเนี้ย แต่ว่ายังไม่เห็นรีวิวใน YouTube เลย เป็นงานที่ McFarlane เอามาทำใหม่ แต่เมื่อก่อนเป็นงานของค่าย Mattel น่าจะประมาณ 10 ปีที่แล้วนะ ครับก็ไม่ได้ออกตั้งแต่ตอนที่แอนิเมชันฉายหรอก แต่ก็ 10 ปีแล้วก็ถือเป็นงานเก่ามาทำใหม่ นะครับมาดูกัน ก็เขาส่งรูปมาให้ดูแล้วเขาก็ห่อหุ้มดี นะครับ bubble บึ้ม นั่นมาแล้ว แต่เป็นงานสเกล 6 นิ้วนะ โอ้ห่อรวมมา สเกล 6 นิ้วจากแอนิเมชัน เคยฉายทางช่อง7สีสมัยก่อน นะครับ สักกล่อง ก็อันนี้ได้มาราคา 1,200 ไม่ถึง 2,000 นะครับ ก็รวมๆนะฮะ เป็นเวฟ2ซึ่งพี่ก็เรียกว่ายกเวฟละ แต่ได้จากเจ้านี้3กล่อง นะครับก็เก็บ แต่ว่าชอบจาก Batman Animated Series แต่ว่าตัวนั้นไม่ชอบตรงที่เป็น cel shade ก็เลยเก็บนี้ดีกว่า นะครับก็ ก็เห็น Batman The Animated Series จากภาคแรกก็ยังออกเป็น cel shading อีก <laughs> นะครับแต่นั้นมี warp นะก็ดูอยู่แต่ว่าไม่ชอบ แบบ cel shading คืออะไรเป็นแบบแสงเงาอะไรเงี้ย ไม่ชอบเลย นะครับมันดูไม่สวยสำหรับพี่นะ แต่ว่าอย่างนี้โอเคกว่า แต่พี่ชอบ Animated Series ภาคนั้นมากกว่า นะครับก็มี รอยแหมตาดีเห็นแล้วด้วยเป็นรอยยุบๆนิดหนึ่งตรงนี้ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเก็บในกล่องเลยแต่ว่ามันก็ ตัวนี้พี่เคยมีเป็นงานเคนเนอร์ ยังมีอยู่นั่งเก็บไว้ นะครับแต่เป็นสเกล4นิ้วหรือ 3.75 แต่ตัวนี้เป็น6นิ้ว จุดขยับเยอะงานเคนเนอร์หรืองานรุ่นใหม่ๆของ Hasbro นะถ้าใช่ นะครับอันนี้คือในวิง กล่อง แล้วก็มีอาวุธมาให้ด้วย อันนั้นเล็กๆคืออะไรวะ <laughs> อันนี้เหมือนกับอาวุธขว้าง อันนั้นอุปกรณ์แกดเจิตอะไรของเขาวะ แล้วก็มีมือมีอะไรนะ ผอมเชียว <laughs> ในวิง แต่ว่าการลงสีอะไรดูแล้วไม่มีตำหนิเลยนะสวยอยู่ตาเตอสวย นะครับในวิงแล้วก็มีฟิล์มแบบคล้ายๆกับฟิล์มเป็นของแถมด้วย ในวิง นะครับแล้วก็ เว็บนี้ตอนแรก กะว่าซื้อแค่โจ๊กเกอร์ไปมาเจอคนนี้ใส่3กล่องเลยเอาเลย นะฮะอันนี้เป็นเบนเวอร์ชัน2เรียกว่าภาค2เนี่ยแต่ว่าชื่อเขาโคตรนึงแปลกๆไม่รู้ The New นะชื่อโคตรยาว The New Batman Adventure แต่ว่าดูใน YouTube เห็นมี The New Batman Adventure แบบนี้เป็นการ์ตูนเก่าๆอยู่เหมือนกัน ครับขาเล็กงอแต่นี่งอเข่าได้นะใช่แต่ Killer Croc เว็บที่เว็บแรกนี่ งอเข่าไม่ได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เช่นเคยนะมันยืนไม่ได้ <laughs> ยืนยาก คือว่าน้ำหนักมันจะสูงมากข้างบนดูดิแขนดูอะไรนี่แต่ว่าขาเล็ก นะครับแต่จะมี figure stand มาให้ช่วยยืน นะก็มีมือมาเยอะเลย แต่ว่าไม่มีเป็นอาวุธเป็นอะไรเพราะเบนตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้อาวุธเลยอยู่ละ แต่เวอร์ชันแรกเบน Animated Series มันเหมือนนักมวยปล้ำ แต่ตัวนี้พี่ดูแล้วมันเหมือน ซาดิสใส่ชุดหนังอะไรพี่ประมาณนั้นนะดูดิ นะครับแล้วแต่ ว่าก็โอเคนะสไตล์ นะครับปากแต่มาดูแล้ว มีฟันไหมเนี่ย นะครับที่ดูในอนิเมะซีรีส์ก็จะมีแบบ ชอบตอนที่มันแยกเขี้ยว ไม่ใช่แยกเขี้ยวตอนที่มันพูดมีอะไรแล้วเห็นฟันน่ะนี่เห็นนะนิดๆนะครับก็ทำออกมาได้สวยดี แต่จุดขยับจะด้อยไปหน่อยงาน10 ปีที่แล้ว เอามาทำใหม่แล้วก็ตัด accessory ออก นะครับก็พวกปืนพวกอะไรไม่มีเลย <laughs> อย่างงานโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยไม่มีปืนมาให้ นะครับเป็นเบน นะครับมีเวนอมทิวเวนอมนะ เวนอม เป็นท่อ แต่ว่าดูแล้วนี่เป็นท่อไม่ใช่สีแดงเนาะ เป็นท่อตรงหัว ต่อจากมือตรงนี้เป็นเครื่องอุปกรณ์ที่ปั๊ม ไอสารเวนอมเข้าไปในร่างกายนะ แล้วภาคต่อจากภาคนี้คือภาค อะไรวะแบทแมนเลยนะ แบทแมนศาสตร์สวัสดิ์ใหม่ นะครับแล้วก็ตัวนี้ ซึ่งพี่พูดตรงๆว่าดีไซน์จากเรียกว่าแอนิเมะซีรีส์กว่าภาคแรกก็ดูดีกว่า อันนี้มันดูโอ้หน้าตาแล้วก็ทำไมในสี ตรงปากมัน ไม่เข้าใจการออกแบบของเขาอะ เป็นการ make up เหรอทำไมสีไม่ใช่สีเนื้อคน แต่ในการ์ตูนก็เป็นแบบนี้นะ ครับชุดดำล้วนเลยนะครับไม่มีการลงสีได้ทั้งสิ้น การลงสีมีแค่นี้นะตรงตาแล้วก็ตรงปากตรงอะไร แต่ว่าตรงนี้ที่ดูรีวิวแล้วขาดไปจากเวอร์ชันแรกคือ ไม่มีแส้ครับ <laughs> ไม่มีแส้มีแต่มือ6แบบ3คู่ มือถืออาวุธถืออะไรก็มีแต่ไม่มีอาวุธอะไรมาให้แต่ว่าดีความดีงามคือมีเจ้าแมวตัวนี้ มันชื่ออะไรนะในการ์ตูนเก่าๆมันมีชื่อด้วยนะเจ้าตัวนี้แมวไทยมั้งใช่ นะครับเป็นแมวมาให้ด้วยนี่ถึงตรงนี้เจ๋งมีแมว นะครับแล้วก็เป็น figure stand มีทุกตัวนะแล้วก็มี เป็นแบบฟิล์มคล้ายๆกับแผ่นฟิล์ม นะครับจากการ์ตูนมาให้ ก็เป็น Catwoman นะเป็นดีไซน์ ที่ พี่ชอบน้อยชอบเหมือนกันแต่ชอบน้อยชอบน้อยกว่า Animate Series ภาคแรก แต่ว่าแม็กฟาเรนทำออกมาเป็น cel shading พี่ก็ผ่านครับ ไม่แต่ว่าแม็กฟาเรนทำออกมายังไม่มีแคทวูแมนนะสำหรับ Animate Series ภาคแรก นะครับแต่ใครสนใจเก็บก็เก็บนะก็ดีเหมือนกันนะดีงามคือมี buff ด้วย buff เอามารวมเป็นชิ้นส่วนเป็นตัวอื่นได้ตัวหนึ่ง ครับสำหรับของเวอร์ชันภาคแรกนะสเกล6นิ้วเหมือนกัน นะครับ โอ้แล้วต่อไปเป็นของน้องวินนะนี่เยอะ เดี๋ยวเปิดแล้วเข้าไปในกล้องให้ดูด้วยนะกล้องใหญ่ แต่ว่ามันแค่3กล่องนะแต่ว่า มีกล่องหนึ่งใหญ่มากแม็กฟาเรนเหมือนกัน นะครับแล้วก็อีก2กล่องเป็นงานจากอนิเมะ น้องวินสตาร์แฟนทอยนี่ซื้อกันบ่อยมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้า ของเข้าเยอะๆก็บอกขอจ่ายสิ้นเดือนหรือว่าผ่อนขอเก็บไว้ก่อนยังไม่รับอะไรเงี้ยฝากไว้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็โอเค นะครับบางทีเราก็มีภาระการเงิน <laughs> แต่ของกันเข้ามาพร้อมกันเงี้ย นะฮะ ตอนแรกจ่ายไปนึกว่าหมดแล้วเอ้าเฮ้ยของเข้ามาอีกแล้วเว้ย นะฮะก็เลย ขอรายการที่ขอจ่ายสิ้นเดือนหน้านะอะไรเงี้ยก็ได้เขาก็ได้โอเคเขาเก็บไว้ให้ ครับ โอเคห่อหุ้มมาดี เดี๋ยวเข้าไปดูในกล้องทีละอันนะฮะ โอ้โห ใหญ่มากไอ้ตัวนี้ ของานจากอนิเมะซีรีส์มาดูให้หมดก่อน ฝุ่น โอเคนะ อันนี้พี่ก็เข้าใจนะ สำหรับคนขายคนนั้นน่ะ3คนน่าจะซื้อมายกชุดแต่ว่าเก็บตัวนี้ไว้ นะครับแต่ก็พอดีพี่ซื้อตัวนี้ไว้ตัวเดียว <laughs> ก็เลยจัดเขา3ตัวมาก็กลายเป็นครบเวฟ2อะไรก็คือโจ๊กเกอร์ นะครับโจ๊กเกอร์สเกล6นิ้วเป็นเวอร์ชั่นของ The New Batman Adventure นะครับซึ่ง คนก็บ่นกันเหมือนกันว่าการดีไซน์ ตรงตาเนี่ยจะทำเป็นตาดำนะ แล้วก็ตรงริมฝีปากแดงๆก็ไม่ทำนะครับแล้วก็ดูรู้สึกจะผอม ตัวเล็กลง นะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ที่เมื่อก่อนเมื่อ10 ปีก่อนที่ขายอ่ะ มีปืนด้วยแต่อันนี้ไม่มีปืนแต่ว่ามีไฮยีน่า2ตัวเหมือนกัน นะครับเจ๋งมากของแถมก็คือไฮยีน่า2ตัวตัวหนึ่งอ้าปากตัวหนึ่งหุบปาก นะครับแล้วก็มีมือเปลี่ยนอีก 2 คู่ ซึ่งแน่นอนมีมือถือปืนครับ นะก็ไปหาปืนที่อะไรมาใช้ก็ได้นะ นี่กำปั้น2กำปั้น นะครับไม่มีอาวุธเลยเอาไว้ชกกับแบทแมนอย่างเดียว <laughs> ไหวเหรอ นะครับหาอาวุธหาอะไรมาเพิ่มเติมเอาเองนะครับก็มีฐาน figure stand แล้วก็มี ไอ้ฟิล์มแค่กับแผ่นฟิล์มการ์ดเอาไว้ตั้งโชว์ นะแต่ว่าดีมากตรงไฮยีน่า2ตัวแล้ว พี่เห็นใน Shopee นะครับสำหรับเวอร์ชั่น ที่ขายเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย ราคา 3,000 กว่าเลยทีเดียวแต่ตัวนี้ตก1,000 กว่าบาท 3,000 กว่าที่ซื้อมาเพื่อเอาปืนก็ ไม่รู้เดี๋ยวพี่ก็โอ้โหมันเกินไป <laughs> ก็คิดอยู่เฮ้ย ซื้อกล่องนั้นเพื่อเอาปืนแล้วได้ไฮยีน่าอีก2ตัว ก็คิดเฮ้ยแต่ดูใน animated series ย้อนดูก็เห็นมีไฮยีน่าแค่2ตัว เอาเป็น4ตัวแล้วเอาปืนมาเหรอไม่ละไม่มั้ง <laughs> ไม่มีปืนก็ไม่มีปืนแต่เสียดายนะแม็กฟาเรนทำไมมันตัดอาวุธออกไปหมดเลยวะ นะฮะตัว Two Face เว็บที่แล้วเหมือนกันนะครับปืนกงปืนกลเลยไม่มีมาให้เลย นะแต่ว่าตัวแบบนี้โอเคเพราะมันไม่ได้ใช้อาวุธ นะครับมันใช้หมัดใช้อะไรนะ โอเคต่อไป ดูงานสเกลนี้ให้หมดก่อนอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งสั่งแล้วเลย ดูจาก Batman Beyond เห็นมีคนก็ปล่อยขายเหมือนกันเพราะว่าเขาเก็บ งานแม็กฟาเรน7นิ้วไง แต่ว่าเขาไปสั่งตัวนี้เข้าเขาเลยปล่อยเพราะว่า เขาเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นสเกล7นิ้ว แต่จริงๆแล้วเป็นสเกล6นิ้วสเกลนี้ จะเรียกว่าเป็นภาคต่อก็ได้นะครับเพราะว่า เป็นภาคต่อเพราะไอ้เบนตัวเนี้ยอะไรเงี้ย พี่ว่ามันต่อจากภาคนี้ตรงๆเลยมากกว่า Animated Series ภาคแรก นะครับ ก็ เอาไปเล่นกับพวกนี้ก็ได้ประมาณว่าแบบ ย้อนอดีตกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเอาไปโพสต์ได้ นะครับเป็น Platinum Edition ใช่ป่าวะ Gold Label นะครับ Gold Label ก็พิเศษหน่อย ตัวนี้ก็แพงพันกว่าบาทนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อน Mattel มันออกเป็นกล่องรวมเลย นะรวม Bruce Wayne เวอร์ชันแก่นี้แล้วก็ S หมาค้างคาวตัวนี้ ซึ่ง S มันเคยมี เวอร์ชันแบทแมนเก่ามันมี S ป่าวะไม่แน่ใจ แต่ว่าเมื่อหนังแอนิเมชันที่เพิ่งฉายไปปี2ปีปีที่แล้วก็มี S นะครับแต่เวอร์ชันที่ไม่มี S เจ้าหมาค้างคาวตัวนี้หมาขังคาว <laughs> หมาค้างคาวแล้วก็มีปืนเปลี่ยน แล้วก็แน่นอนถ้าไม่มีไม้เท้านี่พี่โกรธยิงอามี ไม้เท้าสำหรับบรูซเวนเวอร์ชันนี้เอาเพราะว่าเขาไปไหน เขาแก่แล้ว 60-70 แล้วมั้งตามสภาพน่าจะใช่ 60-70 ไว้เกษียณแล้วแหละ นะครับหลังจะค่อมๆหน่อยแต่ว่ามีไม้เท้านี่ไงแล้วก็มีเจ้า S มาขังข่าวมาข้างข่าว นะครับก็สั่ง Batman Beyond ไปแล้วก็รอมาเข้าคู่กันกับตัวนี้ แต่เวอร์ชันนี้รู้สึก สเกลนี้เมื่อก่อน Mattel ไม่เคยทำตัวร้ายในภาคนี้ออกมานะ พี่ว่าไม่มีนะพี่ไม่เคยผ่านตา นะครับแต่ไม่มีไม่เป็นไรเอา แหมโจ๊กเกอร์อดีตกับบรูซเวนอันนี้ศตวรรษใหม่ยังไม่ถึงปี 2000 กว่า ในเรื่องเขานะจำไม่ได้ปีไหนแต่ว่าอนาคตจากนี้ยังไม่ถึง นะครับถ้าเราอยู่กันนี้ปัจจุบันบรูซเวนก็ยังไม่แก่ขนาดนี้ ถ้ามันมีจริงนะ แต่ว่า ก็ดีไซน์ที่เอาไป match กันได้ใช่ นะครับไปดูใน YouTube ก็มีนะซึ่งเบน ใน ยุคนี้ก็ แบบหมดสภาพเป็นชายแก่ที่แบบนอน ใกล้ตายอยู่กับเครื่องช่วยชีวิตเลยประมาณห้อยเลยเพราะว่าการใช้สารเวนอม กระตุ้นร่างกายมากเกินไปนะฮะ แต่บรูซเวนเวอร์ชันนี้แก่แล้วแต่ยังโอ้โหยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าก็สู้กับพวกผู้ร้ายผู้อะไรก็มีหอบมีอะไรแบบอาการหัวใจกำเริบอะไรไม่ได้เป็นโรคหัวใจหรืออะไรอย่าง นะฮะต้องกินยาต้องอะไรแบบนะก็เป็นแบบคนแก่มีโรคนิดหน่อย คงไม่เยอะก็ยังดูแข็งแรงอยู่ นะฮะโอ้ใช่น่าจะมีอาการหัวใจนะใช่ใช่ หรือว่าเคยใช้สารกระตุ้นอะไรมากไปเปล่าวะ ใช่ไหมเคยแบทแมนก็ใช้ยากระตุ้นเวนอมก็เคยนะ ใน comic พี่เคยอ่านนะครับ ใช้เวนอมแล้วก็ต้องพยายามเพราะมันเหมือนสารเสพติดนะครับเขาก็ต้องเลิก จนเลิกได้นะแต่ว่าน่าจะมีผลกับหัวใจอะแหละถึงได้มีอาการทางหัวใจเลยนะคิดเอาเอง <laughs> จินตนาการ นะครับก็เล็กงานหนึ่งโอ้โหใหญ่ยักษ์โคตรใหญ่ เริ่มเทิม นะครับเป็นงานจาก DC Multiverse ที่พี่เก็บอยู่แต่ไม่ได้เก็บทุกแบบนะ แต่พี่เน้นไปที่ซูเปอร์แมนนะสำหรับสเกล7นิ้ว สำหรับแบทแมน7นิ้วพี่ไม่เก็บเลยเพราะว่าพี่ไม่มีเลยนะ เพราะพี่ว่ามันออกเยอะเกินไปละสำหรับแบทแมน แต่ซูเปอร์แมนก็เยอะแต่ว่าพี่ก็ scope เอา เฉพาะตัวที่ชอบกับตัวคลาสสิกอะไรแบบนี้นะ ก็มีอะไรที่พี่ไม่ชอบเหมือนกันแต่ว่าก็ รวมๆได้รู้สึกชอบมากกว่าก็ซื้อครับ อย่างตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โหไปเริ่มทับ นะครับลองเทียบกับสเกล6นิ้วนี่กลายเป็นเหมือนยักษ์ไปเลย แต่ว่าก็มีตัวใหญ่กว่านี้นะอันนี้ก็เรียกว่าใหญ่พอประมาณหนึ่ง แต่ที่พี่ไม่ชอบคือผ้าคลุม นะตอนแรกพี่นึกผ้าคลุมมันเป็นผ้าก็จริงแต่ว่า พี่ติดกับ Darkseid ที่ไม่มีผ้าคลุม นะฮะแล้วพี่ว่ามันเหยมากเลยก็คือ ตัว D นะฮะตัว S เขาบอกไม่ได้มาจากซูเปอร์แมนใช่ไหมแต่ว่าตัว D Darkseid แบบ เรียกว่าคลาสสิกหรือเชยพี่ว่าเชย นะแกคือ Darkseid แล้วมีตัว D อ่ะแกเป็นคนอเมริกันหรือคนอังกฤษเนี่ยนะ ฮะตัว D แบบโหเชยว่ะ ก็ยังหวังว่าแม็กฟาเรนจะออกเวอร์ชั่นที่ไม่มีผ้าคลุมออกมานะอันเนี้ยถ้าเอาผ้าคลุมออก ก็ต้องเอาตรงนี้ออกก็จะเป็นหลุมเลยแบบมีเคยเห็นฝรั่งมันเอาออกก็น่าเกลียดเลย ก็เลยต้องอยู่อย่างเงี้ยไปแล้วก็มีเป็นเวอร์ชั่นแบบปล่อยแสง จากตาก็แบบปิ้งกำลังจะพุ่งออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหัวเปลี่ยน นะครับเวอร์ชั่นแบบดูคุ้นเคยมากของเล่นเคนเนอร์พี่เคยมีก็คล้ายๆแบบนี้ นะฮะแล้วก็แขนของมองกูนะครับเอามารีใหม่ เพื่อแขนดาร์กไซด์มันไม่ได้มีโลหิตเส้นเลือดปูดโปนอะไรแบบนี้ แต่ก็โอเคมันเนียนๆได้แม็กฟาเรนก็เอามาย้อมๆชิ้นส่วนบ่อย ดูแล้วแขนตรงต้นแขนมองกูเลยแต่มองกูตัวใหญ่กว่านี้สูงกว่า นะครับก็เป็นเวอร์ชั่น comic แล้วกันนะครับ ครั้งแรกของ Darkseid นะก็มีเวอร์ชันหนังมาละ ที่เข้ามาในจักรวาลของ ซูเปอร์แมน หรือว่า Justice League นี่ไงเวอร์ชันต้นแบบเขามาจากนี่ จาก comic เก่าๆเลยอะ Darkseid นะฮะ Darkseid ก็โอเคมาจากการ์ตูน comic แบบนี้เองนะก็เลยมีผ้าคลุมมีตัว D ด้วย ตัว D ใช่ไหม มันจะบอกไม่ใช่ D มันก็ตัว D อะไรวะ อ๋อใช่ DC Classic นะครับคือ Darkseid เวอร์ชัน Classic แต่พี่ชอบติดเรียกว่า Darkseid แต่มันไม่ใช่ Darkseid มัน Darkseid Darkseid นะครับก็คือ การเอาตัวอักษรสลับกันนิดนึง นะครับถ้า SIDE ก็แปลว่า Dark Side แต่ว่าเปลี่ยนตัวนิดนึงก็อ่านว่า Dark Seed อะไรให้มันเปลี่ยนไปเท่านั้นแหละ เหมือน Lex Luthor Lex Luthor อะไรเงี้ยนะ Darkseid นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วของแถม มีไอ้ฐานดำก็มันไม่ช่วยอะไรให้มันยืนได้ตัวมันเริ่มเทิมนะครับ ก็เอาเข้าสู่ในจักรวาลของซูเปอร์แมน ดาร์กไซด์โอเคนะ ก็เท่านี้แหละนะครับ ของที่เข้ามารับปลายเดือนนี้นะครับ หยุด 3 วัน แต่พี่มีงานพิเศษ 2 วัน บ่นไปก็เท่านั้นแหละ ต้องไปอยู่ดีนะฮะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye. แต่วันนี้ได้หยุดจะไปดูหนัง Wolverine กับ Deadpool นะ ซึ่งพี่ชอบ Wolverine